ได้ของแปลกนะพี่น้อง สวัสดีสวัสดีครับท่านผู้เบิ่งทั้งหลายที่อยู่ช่องบ่าวนาchannel เด้อ ตอนนี้บ่าวนาอยู่ที่ถนนเยาวราชเด้อพี่น้องเด้อ คือวันนี้บ่าวนาพาทุกคนมาเดินชมบรรยากาศเนาะก่อนตรุษจีน ของถนนเยาวราชนะ คนหลายแฮงเลยพี่น้อง ตอนนี้บ่าวนา กำลังย่างไปเรื่อยๆเนาะ ซึ่ง รถก็หลายนะพี่น้อง บรรยากาศคึกคืนเลยทีเดียวเนาะ แถวนี้เอิ้นว่าไชยาทาวน์นะ ไชยาทาวน์เด้อ แบบ คนหลายเลยคึกคักแฮงเนาะ แต่รถก็ติดเนาะ ตอนนี้คนหลายแฮงเลยนะพี่น้อง แต่ละที่แต่ละร้านอาหารเต็มคนเนาะ ว้าวพี่น้องรถคันนี้ ซึ่งผมนาขอย่างสำรวจแล้วกัน สุดยอดเลยพี่น้อง สวยงามเลยเนาะ ซึ่งบ่น่าก็สิเดินไปเรื่อยๆเนาะโดยบ่ฮู้จุดหมายปลายทาง ก็คือเดินให้พี่น้องเบิ่งนั่นแหละน้องๆชมว่า บรรยากาศเป็นจังไดเนาะ บรรยากาศคึกคักอีหลีเด้อ คนหลายแฮงเลยพี่น้องในบ่อนนี้ เขาต่อแถวซื้อนะ แล้วข้างบนนะลมมันพัดไป นี่เป็นบรรยากาศ เยาวราชเนาะ ช่วง ใกล้สิฮอดตรุษจีนนะพี่น้อง คนก็ มาย่างกันหลายอีหลีเนาะพี่น้องเอ้ย เต็มเลยเนาะ บอกเลยบรรยากาศเนาะทุกร้านเนาะที่คนเต็มทุกร้านเลยเนาะ คนเต็มทุกร้านเลยเนาะพี่เนาะ รถก็หลายเนาะคนก็หลาย เนาะ รถก็หลายคนก็หลายพี่น้องเอ้ย ร้านแต่ละร้านก็ขายดีแฮงเนาะ บรรยากาศช่วงใกล้จะถึงตรุษจีนเนาะ ซึ่งมื้อนี้เนาะบ่าวนาก็มาเดินคนเดียวเนาะ ซึ่งจะมามีชาวต่างชาตินะพี่น้องเนาะเต็มเลย บรรยากาศก็คนหลาย ฟังนั้นก็คนหลายนะพี่น้อง มีร้านอาหารหลากหลายร้านเนาะ มีหลากหลายร้านอาหารร้านเนาะ ร้านอาหารร้านนี้ คนต่อคิวกันหลายเลยพี่น้อง คน เต็มเลยพี่น้องเพราะว่าร้านอาหารแถวนี้มีแต่ร้านอาหารแบบ ของกินเยอะแยะเนาะมีแต่ของแซ่บๆคนก็ซึ่งมาเดินกินเพราะว่ามื้อนี้อย่างมื้อนี้ก็ เป็นวันหยุด บอกให้พี่น้องฟังเนาะ ป้าพี่น้องคนหลายแห้งเลยนะพี่น้อง บรรยากาศ สุดยอดเลย เยาวราชก่อนเราจะไกลคนจีนนะพี่น้องเนาะ ถ้าผู้ใดสิมาก็ นั่งรถไฟฟ้าใต้ดินเนาะ มาลงอยู่ที่ วัดมังกรเนาะ แล้วก็ ลงอยู่วัดมังกรแล้วก็ย่างมันเป็นถนนแปลงนาเนาะ แปลงน้ำ ก็เจอเลยเนาะนิดนึง คนลายแห้งหน่อยเนาะ มีไปเลยลาดน้ำลาดน้ำตกยังก็มีไปเลยเนาะ บรรยากาศคนลายแห้งเนาะ คนก็ลาย อ๋อพี่น้อง นี่เป็น อ๋อพี่น้องคนลายแห้งเลย
Wollte jetzt gerade nicht.
ซึ่งตอนนี้บ่าวนาย่างก็ไม่ได้ช่วยนะ สิมีแบบมันแบบว่า บรรยากาศแบบ ร้านอาหารนี่ คนหลายเลยพี่น้อง อ๋อนี่มันเจอมันน่าเจอของแปลกเดี๋ยวมันน่าจะลองซื้อกินดูพี่น้อง ว่ามันสิราคาเท่าไหร่นะ เดี๋ยว โอเคเนาะเดี๋ยวให้ย่างกลับได้ไหมเนาะ เดี๋ยวน่าสิไปซื้อของแปลกๆลองกินบ้างเนาะ ว่าสิเป็นจังได ลองเบิ่ง อันนี้ตัวเท่าไหร่ครับ
อันนี้50จ้ะ อันนี้ถ้วยละ30ถ้วยละ50
อันนี้แบงค์ร้อยนะ
ค่ะ
เหมือนเป็นไฟรายนะ
ค่ะเหมือนเป็นฝ้ายแล้วค่ะ
น่ากินอ่ะน่ากิน
เอาตัวหนึ่งครับ
เฮ้ยอยากลองอันนี้มากเลย อันนี้กินได้ทั้งตัวป่ะ
กินได้หมดเลยค่ะเอาไม้ไหนเลือกได้เลย
กินได้หมดเลยเอามา เอาอันนี้ก็ได้
ขอ
50ครับ
ถ่ายรูปหน่อย เดี๋ยวให้พี่เขาลองกินให้ดูก่อน อันนี้กล้ามเล็กกล้ามใหญ่
ได้หมดแหละถ้าไม้ใหญ่80ไม้เล็ก50
สกอร์เปียน สกอร์เปียน
ได้ของแปลกเลยนะ สิลองกินดูเนาะบ่เคยกินจักเทื่อเลย สิลองเบิ่ง ว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะ รสชาติบ่แปลกนะ มันเป็นคล้ายๆ กินคล้ายๆกุ้งเผานะ กินคล้ายๆกุ้งเผาเนาะ กินมันแบบ เวลาแบบไกลๆแบบเฮาเผากุ้งแบบ เฮากินที่แบบว่ามันออก ใหม่ๆนิดๆนะ ประมาณนะพี่น้อง ก็แซ่บดีเนาะ อาหารการกินเนาะให้บรรยากาศว่า คึกคักเนาะคนหลายแฮงเนาะ เต็มที่เลย เพราะว่าช่วงนี้ก็ใกล้สิฮอด ตรุษจีนแล้วเนาะ เยาวราชก็คึกคักเป็นพิเศษเนาะ นี่คือบรรยากาศเนาะ คนหลายทุกร้านเลยนะพี่น้องเนาะคนหลายหลายนะ หลายทุกร้านเลยเนาะ ร้านดังๆดังๆดังๆคนเต็ม โอ้นี่มาต่อคิวลูกชิ้นอ๋อ
สำหรับลูกค้าที่ไม่อยากรอคิวนานนะจ๊ะ ปากกระไข่ได้เลยไม่เกิน10 นาทียังเหลือ40 นาทีสั่งไว้แล้วค่อยกลับมารับนะจ๊ะ
อ๋อรอคิว มาหน้าพี่น้องเบิ่งพังตรงขาม คนหลายแห้งเลยมันน่าย่างบ่ได้เลย โอ้คนหลายแห้งเลย คนต้องขามมัน น่าไปบ่ได้ คนต้องขามย่างบ่ได้เลย แหงดึกคนแหงมาหลายเด้อพี่น้องนี่เบิ่ง แหงดึกคนแหงมาหลายย่างเพราะต้องขามก็ย่างบ่ได้คนมันหลายโพด เห็นว่าพี่น้องมันต้องขาม คนเต็มเลยเมื่อกี้นี่บ่น่าไปฟังนั่นแหละ แต่ที่นี่ไปแบบว่า ย่างบ่ได้เนาะก็เลยพามาฟังเนี่ย โอ้ ตอนนี้บ่นาขอเดินกลับก่อนนะพี่น้องบ่ไหวคนหลายโพดเนาะ คือสิกำลังสิกลับเลยเนาะตอนนี้เนาะพี่น้อง แห่งคำคนแห่งหลายเนาะ เต็มเลยนะพี่น้อง แห่งดึกคนก็แห่งหลายเนาะ บ่นาก็สิขอกลับก็ได้ปะเนี่ย โอเคนะเนาะตอนนี้วันหน้าอยู่ที่สถานีเนาะวัดบางกอนเนาะ วันหน้ากำลังสีกลับบ้านเนาะกลับห้องเลยเนาะเพราะว่า วันหน้ายังบ่ไหวเนาะคนหลายแห้งเลยเนาะวันหน้าก็เลยต้องกลับบ้านเนาะ แต่ถ้าผู้ใดอยากมาเนาะก็สามารถนั่ง รถไฟฟ้าใต้ดินหรือ MRT เนาะมาลงที่สถานีวัดบางกอนเนาะแล้วก็ ขอทางประตูหนึ่งเนาะ ก็ฮอดเลยว่าง่ายจ้ะ ย่างบ่พอ2 นาทีก็ฮอดเลย ก็ฮอด ไชยาทาวน์หรือว่าถนนเยาวราชเนาะแถวถนนแปลงหน้าเนาะแถวนี้แหละ เนาะ โอเคนะแม่เนาะสำหรับคลิปนี้เนาะวันหน้าก็เสียวิ่งอย่างไรเนาะก็สิจบเพียงเท่านี้นะแม่เนาะบ่ได้เข้ามาเบิ่งก็ ฝากกด Subscribe กดติดตามเนาะเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวนาเฮ็ดคลิปต่อไปนะแม่เนาะสำหรับคลิปนี้เนาะบ่าวนาขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีครับบ๊ายบาย